2-3 ข้อ ข้อแรกฟังให้ดี ฟังให้ดี
ฟังแล้ว
ฟังอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรอีก ข้อแรก ซีไรต์คือคะแนนสอบปลายภาค ซึ่งมีทั้งหมดรวมๆกับจิตพิสัยเป็น 35 คะแนน
วิสกี้
อีพี่ใส่5 คะแนน10
10 35 คะแนนแตกเป็นคะแนนจิตพิสัยไป 10 แล้วก็คะแนนความรับผิดชอบ 10 อย่างนี้ 20 ใช่ไหมอีก 15 จะเป็นคะแนนเนื้อหา
ซีไรต์ห้า
15 กฎกติกาข้อแรก ของการได้คะแนนความรับผิดชอบ 10 คะแนน ซีไรต์เราจะทำ3 รอบ 3 รอบก็คือเราจะไม่ทำครั้งเดียวจบ เราจะทำเป็นรอบรอบ ซึ่งแต่ละรอบนักเรียนต้องส่งให้อาจารย์ตรวจทุกรอบ รอบละ 3.5 คะแนน
โอ้
ถ้าไม่ส่งรอบไหนก็จะขาดไป 3.5 คะแนน โอเค นี่คือคะแนนรอบแรก แล้วถ้านักเรียนไม่ส่งอาจารย์จะไม่ตรวจย้อนหลัง ส่งผลไปเจอคะแนนเนื้อหาอีก 15 คะแนน นักเรียนอาจจะขาดไปตรงนั้นไป นี่คือคะแนนทั้งหมด 35 คะแนน ต้องส่งเป็นรอบ รอบแรกที่เราจะทำวันนี้กำหนดส่งอีกทีก็คือวันพฤหัสนี้ เพราะว่าต้องส่งก่อนเรียน 1 คาบ 1 วัน ไม่ใช่แค่ห้องเราห้องอื่น ถ้ามีเรียนวันพุธก็ต้องส่งซีไรต์วันอังคาร ถ้านักเรียนไม่มาพฤหัสไม่ใช่ข้ออ้าง ฮะ แสดงว่าต้องส่งให้เพื่อนล่วงหน้าให้เพื่อนมาส่งให้อาจารย์ ไม่งั้นอาจารย์ไม่รับย้อนหลัง ถ้านักเรียนป่วยจริงๆเข้าโรงพยาบาลเอาใบรับรองแพทย์มาให้ด้วย
ร้อนเหรอ
จริงจัง จริงจังเพราะมันเป็นคะแนนสอบปลายภาค ส่งที่บ้านก็ไม่ได้ ส่งได้แค่เฉพาะวันนั้นเท่านั้น วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์ไม่ต้องส่ง รับแค่วันพฤหัสเท่านั้น
วางคาร
ถ้าจะมาส่งเที่ยงคืนของวันพฤหัสก็ได้ แค่วันพฤหัสเท่านั้น
เจอนะ เจอ
จริง แต่ว่าส่งที่โรงเรียนห้ามส่งที่บ้าน
อาจารย์จะอยู่ถึงเที่ยงคืนเหรออาจารย์
ไม่รู้เธอไปตั้งเอง ไอดาเลก็ เพราะถ้าส่งย้อนหลัง วางไว้บนโต๊ะนั่นแหละอาจารย์ไม่ตรวจ
แล้วงานคืน
ตีคืน ส่วนรอบที่2สมมติว่ารอบแรกนักเรียนขาดไม่ได้ส่ง นักเรียนส่งรอบ2ได้ค่ะปกติ นักเรียนก็จะได้ 3.5 คะแนน รอบที่3ก็ส่งได้ แต่ถ้าสมมุติว่าใน3รอบนักเรียนส่งแค่รอบเดียวแสดงว่า10คะแนนนักเรียนได้แค่ 3.5 คะแนน เท่านั้น โอเค นี่กติการอบแรก กติการอบที่2กรุณาเช็ค เรื่องของตัวเองว่าไปซ้ำกับใครไหม ในเมื่อเป็นคะแนนสอบนะ 1ถ้าเรื่องของเราซ้ำกับเพื่อนเราทำแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเคสนะทับอะไรจำไม่ได้ ถ้าเรื่องของเราซ้ำกับเรื่องของคนอื่น สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือตกลงกันเองว่าใครจะแลก ใครจะเอา ใครจะเปลี่ยนเรื่อง สมมุติว่า ทำเสร็จแล้วยืนยันว่าจะส่งหาร2ค่ะ เอาคะแนน2คนนี้มาหาร2
6 7
2 2 เนื้อหาห้ามลอกจากอินเทอร์เน็ตเด็ดขาด คำวิเคราะห์ต่างๆให้เป็นคำพูดของตัวเองทั้งหมด ถ้าลอกมันจะหักคะแนนความทรยศอยู่2อย่าง ทรยศนะ
ทรยศเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีแล้วก็คือ1ถ้าอาจารย์จับได้ว่าลอกรอบแรกนะ จับได้แล้วว่าลอกรอบแรก นักเรียนจะมีบาปติดตัวจนถึงจบเล่ม เข้าเล่มแบบนี้เสร็จ อาจารย์ให้ทำใหม่หมด อาจารย์จะไม่บอกว่าเธอลอกมาก่อน แต่อาจารย์จะจดแล้วว่าเธอลอก แต่สมมติว่าลอกมาแล้วเข้าเล่มแบบนี้ อาจารย์จะให้นักเรียนทำใหม่หมด หาเรื่องใหม่ทำใหม่ 3แน่นอนว่าเรื่องของเรามันจะไปซ้ำกับห้องอื่นๆ เช่นเรื่องความสุขนาทีมันจะมีห้องอื่นก็จะมีความสุขนาทีเหมือนกัน ถ้านักเรียนลอกการคำว่าลอกมันเป๊ะมาก อาจารย์ดูออกว่าใครลอกหรือไม่ลอกเหมือนปีที่แล้ว ถ้าลอกกันอาจารย์เอาคะแนน2คนนั้นหาร4
หาร4กิโล3.5หาร7
ไม่ใช่ 3.5 เอา 35 คะแนน เต็ม 35 คะแนนนักเรียนได้สมมติได้ 20 คะแนน เอา 20 คะแนนและหาร 4 แล้วก็เอาเป็นคะแนนสอบเรา
หาร 4
นั่นคือคะแนน 35 คะแนนที่นักเรียนจะได้
5 คะแนน
เพราะฉะนั้นมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง โอเค
ว้าว
แค่นั้นแหละ
เลย
ต่อไปห้ามเอาร้อยกรองเด็ดขาด เข้าใจว่าร้อยกรองใช่ไหมคะ ให้เอาที่เป็นร้อยแก้วเท่านั้น ถ้านักเรียนอยากจะเอาร้อยกรองจริงๆ ถอดคำประพันธ์ร้อยกรองมาก่อน แล้วค่อยทำวิเคราะห์ เห็นไหมมันจะซ้ำซ้อนสองอย่าง โอเค ไปเข้าสู่เนื้อเรื่อง เปิดการวิเคราะห์ค่ะนักเรียน